จารย์ว่าไง
ทำไม
อาจารย์ก็บอกว่าให้ไปดีๆไปหาคนคนหนึ่งทิ้งจดหมายไว้กับฉัน
ใช่ นี่
เออ
งั้นไปด้วยกัน
ไปด้วยกันดีกว่าเดี๋ยวเราไป
ก็อยากไปหางานทำ
หางานทำกันดีกว่า
โอเค
ตั้งใจ ใครจะไป เล่เล่
เนี่ย
ออกเดินทางเล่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 
แม่สายตาดี
ตัวเรามุ่งหวังทุ่งหญ้ามา
อย่ามา
เลเล่เล่เล่ เล่เล่
ศิลปะของไทย
ช้า
ควรสงวนและลิขสิทธิ์เอาไว้ พระเอกแสงเพชรไม่ใช่พระเอกธรรมดานะครับพระเอกนักร้องนักรำ
เฮ้
สูงยาวเข่าดี ไม่มีตีเข่า เอาแต่ลำอย่างเดียว
เพื่อไปหางานทำเล่ เพื่อเรียนต่อ เล่เล่ถ้าขยันคงไม่จนทุ่งหญ้ามาเลเล่เล่ พวกเรา
กะนี่ฟังโอ้โหมึงจะเท่นี้นี่
ไป ลำสวยๆลูกลำสวย
ศิลปะอันนี้มอบให้สำหรับแม่ที่หลับไปแล้วนะครับแม่ประคองหลับกลับหรือยัง เล่นวัดไหนผัวสั่งให้มาหลับวัดนั้น
ดูแสงเพชรเทพทานลำแล้วเดี๋ยวดูลูกออสลำนะฮะ
กูลำละเอียดไม่มีเจ็บปนหรอก
เฮ้เฮ้
บุกเบิกและสร้างสรรค์มาตลอดเวลา
ดูลูกออสครับ
คุณประกอบด้วยคุณน้อยแสงเพชรประทาน
นี่ดูแสงเพชรเทพทานแล้วดูลูกออส
เวทีการแสดงที่สิบหก เมตร
นี่ลอยหน้าลอยตาครับลอยหน้าลอยตา ส่งรอยยิ้ม
โอ้ยเหี้ยมึงเบาๆมึงอะไรแม่งกูจะเป็นอัมพฤกษ์ดิ
ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านให้กำลังใจ
น้ำตาล ไป
ขอบคุณอีกครั้งสำหรับตระกูลพันแก้ว
เป็นพระเอกที่ลำนาน ลำหน้ารำคาญกว่าจะเข้าได้
เป็นเพราะลูกออสลำไม่เป็น
ใกล้แล้วครับ